สวัสดีค่ะ เด็กๆอนุบาลสองทับสี่ห้องครูรุ้ง เช้านี้เด็กๆ happy มีความสุขไหมคะครูรุ้งก็มีความสุขนะคะ ช่วงนี้อากาศหนาวแล้ว เด็กๆควรจะสวมเสื้อกันหนาว เพื่อให้ร่างกายอบอุ่น รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ เอาล่ะก่อนอื่นเรามาขยับกายขยายสมองด้วยกิจกรรมเบนยิมเพลงดื่มนมค่ะ เตรียมตัวค่ะ ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะเยอะร่างกายแข็งแรง ดื่มดื่มดื่มเรามาดื่มดื่มนมกันเถอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มแล้วอย่าทำเลอะเทอะ ดื่มนมเยอะเยอะร่างกายแข็งแรง เช้านี้เด็กๆดื่มนมแล้วยังคะ นมเป็นอาหารที่ทำให้เด็กๆเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ เด็กๆควรจะดื่มนมทุกวันค่ะ พบกันวันที่สี่แล้วนะคะเด็กๆ ก่อนอื่นเรามาทบทวนหน่วยสิ่งต่างๆรอบตัวที่เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้วนะคะ วันที่หนึ่งเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับชื่อของสิ่งที่มีชีวิตกับสิ่งที่ไม่มีชีวิต สิ่งมีชีวิตก็ได้แก่คน สัตว์ พืช สิ่งที่ไม่มีชีวิตก็เช่น โต๊ะ เก้าอี้ ก้อนหินดินทราย วันที่สองเด็กๆได้รู้จักสิ่งที่มีชีวิตที่เรียกว่าสัตว์ มีทั้งสัตว์บก ได้แก่ช้างม้า วัว ควาย สัตว์น้ำ ได้แก่กุ้ง หอย ปู ปลา สัตว์ปีกก็เช่น เป็ด ไก่ ห่าน นก สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำก็คือกบ คางคก วันที่สามเด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่าพืช พืชก็คือต้นไม้นั่นเองค่ะ เด็กๆได้รู้จักส่วนประกอบของพืช ได้แก่ ราก ลำต้น ใบ ดอก ผล เมล็ด วันนี้เป็นวันที่สี่แล้วนะคะ เด็กๆจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับสิ่งที่เป็นอาหาร อาหารเป็นสิ่งจำเป็นที่จะต้องรับประทาน เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง รอบตัวเรามีอาหารมากมายเลย มีทั้งที่มีประโยชน์ แล้วก็ไม่มีประโยชน์ เด็กๆต้องรู้จักเลือกรับประทานนะคะ อาหารที่มีประโยชน์ก็คือ อาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วทำให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรง ได้แก่อาหารหลักห้าหมู่ อาหารที่ไม่มีประโยชน์ก็คืออาหารที่รับประทานเข้าไปแล้วมีพิษต่อร่างกายทำให้ปวดท้อง เช่นลูกกวาด น้ำอัดลม ขนมกรุบกรอบ รับประทานไปมากๆก็จะทำให้อ้วนด้วยใช่ไหมคะ แล้วอาหารที่มีประโยชน์ที่ว่าอาหารหลักห้าหมู่น่ะคืออะไร เด็กๆอยากทราบไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปชมจาก YouTube ด้วยกันเลยค่ะ
อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย อาหารหลักห้าหมู่ของไทยทุกคนจำไว้อย่าได้แปรผัน หมู่หนึ่งคือเนื้อนมไข่ถั่วเมล็ดช่วยให้เติบโตแข็งขัน หมู่สองข้าวแป้งเผือกมันและน้ำตาลจะให้พลัง หมู่สามกินผักต่างๆสีเขียวเหลืองบ้างมีวิตามิน หมู่สี่กินผลไม้สารอาหารมากมายกินเป็นนาจิน หมู่ห้าอย่าได้ลืมกินไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกายไขมันทั้งสิ้นให้อบอุ่นร่างกาย
อาหารหลักห้าหมู่ก็คืออาหารที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นเองค่ะ เด็กๆควรรับประทานอาหารให้หลากหลาย รับประทานข้าว เนื้อสัตว์ ไข่ ผัก ผลไม้ ดื่มน้ำดื่มนม เพื่อให้ร่างกายเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ